Guest Speaker ของเราเนี่ยเป็นใคร คนที่มีโอกาสได้ฟังในวันนี้ ท่านต้องจับที่นั่งไว้แน่นๆนะเพราะว่าท่านจะบินแล้วค่ะ ท่านจะบินแล้วบินจริงๆเพราะว่าท่านผู้นี้ท่านไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อนแล้วก็เป็นผู้ที่ อยู่ในอาชีพบริการนี้มาตลอด30ปีเป็นมืออาชีพว่างั้นเถอะแต่ทำไมท่านจึงมาหลงรักและก็ไว้วางใจกับท่านประธานของเรา มันมีอะไรที่ท่านจะเล่าให้ฟังมันมีจุดอะไรที่ทำให้ดึงท่านผู้นี้เข้ามารู้จักอะโทมี่นะคะ ท่านผู้นี้เป็นผู้ที่ตั้งใจและมีความมุ่งมั่น จะว่าคลั่งจะบอกว่าบ้าคลั่งก็ได้ค่ะเพราะว่าคนที่สำเร็จในอะโทมี่คือคนที่เอาจริงค่ะต้องบ้าคลั่งนะคะ ขอเชิญท่านพบกับท่านชารุณโรสมาสเตอร์ธนนันท์นาทองลายค่ะในหัวข้อพลังแห่งโฟกัสพลังแห่งความสำเร็จค่ะ
Recording in progress.
เชิญค่ะ
หญ้า ถ้าขึ้นในกระถางต้นไม้ มันคือส่วนเกิน แต่ถ้ามันขึ้นในทุ่งกว้าง มันคือความสวยงาม คนทุกคนจึงมีค่าถ้าอยู่ถูกที่ถูกเวลา ชาญรถมาสเตอร์ธนนันท์ ณ ทองลายผู้หญิงที่มีความฝันสวัสดีค่ะ เสียงชัดไหมคะ โอ้ยนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ EC สัญจรแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติให้โอกาสกับบางแคซูเปอร์เซ็นเตอร์และพันธมิตรอีก5ศูนย์นะคะเราเป็นศูนย์เล็กๆมีโอกาสได้จับงานใหญ่ระดับประเทศนะคะก็ได้เรียนรู้ไปขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสวันนี้นะคะวันนี้พี่นัน ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นจนแบบนั่งไม่ติดตั้งแต่ต้นจนเดี๋ยวนี้นะคะหลังไม่ติดเก้าอี้เลยเข้าห้องน้ำ3 ครั้งแล้วนี่ความตื่นเต้นค่ะนะคะขอเสียงหัวใจขอหัวใจให้กำลังใจหน่อยค่ะตื่นเต้นมากค่ะนะคะวันนี้ในฐานะ guest speaker นะคะก็เป็นคนพูดคนสุดท้ายนะคะก็อยากจะส่งต่ออะไรที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีงามพระราม 9ในธุรกิจอะโทมี่ให้กับพวกเราทุกคนนะคะวันนี้ในหัวข้อพลังแห่งโฟกัสพลังความสำเร็จค่ะเราเริ่มต้นกันเลยดีไหมคะเพราะว่าดึกแล้วนะคะหลายๆท่านอาจจะ ไฟลุกอยากไปทำงานแล้วค่ะตอนนี้นะคะขออนุญาต share screen ค่ะนะคะ พี่นันเองนะคะก็ได้รู้จักธุรกิจอะโทมี่มาก็ประมาณ พอสมควรนะคะ3 ปีกว่าเกือบ4 ปีนะคะจากที่ MC ได้ โปรยหัวไว้แล้วว่าไม่เคยสนใจธุรกิจเครือข่ายจริงๆค่ะค่อนข้างจะแอนตี้ต่อต้านด้วยค่ะพี่นันอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตค่ะเป็นตัวแทนประกันชีวิตมา มากกว่า32 ปีนะคะก็มีโอกาสได้ดูแลลูกค้าหลายร้อยครอบครัวเหมือนกันนะคะทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะไม่ได้หนีหายไปไหนก็ยังทำอยู่เพียงแต่ว่าสายลมแห่งโชคชะตามันได้ พัดพาเราไปนะคะให้มีโอกาสได้มารู้จักกับธุรกิจอะโทมี่โดยบังเอิญเมื่อ 3 ปีเกือบ4 ปีที่แล้วนะคะ ในวันนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำธุรกิจนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังแห่งโฟกัสพลังแห่งความสำเร็จค่ะทุกท่านคะคำว่าโฟกัสคืออะไรนะคะคำว่าโฟกัสก็คือประสิทธิภาพในการทำงาน รวมถึงการใช้ชีวิตที่มีเป้าหมายค่ะมีความชัดเจนเรียงลำดับว่าอะไรควรทำก่อนทำหลัง การรู้จักเพ่งพินิจจัดการกับสิ่งที่สำคัญจริงๆมันคือสื่อกลางที่จะทำให้เราทำงานได้ลึกขึ้นเก่งขึ้นและชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้น ถ้าจะพูดถึงเป้าหมายนะคะเป้าหมาย ยิ่งชัด นะโฟกัสยิ่งชัดเป้าหมายก็ยิ่งใช่ค่ะดังนั้นคนที่มีเป้าหมายนะคะชีวิตที่มีเป้าหมายคือชีวิตที่มีค่านะคะแล้วก็มีความสุข ชีวิตคนเรา จะอยู่ได้อย่างไรถ้าไร้เป้าหมายเหมือนเรือค่ะไม่มีหางเสือไม่มีเป้าหมายก็เหมือนเรือไม่มีหางเสือมันก็วนอยู่ไปในอ่างนะคะชีวิตเมื่อ20 ปีที่แล้วทำไมส่งเรามาอยู่วันนี้ที่เราไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะเราไม่เคยเขียนมันขึ้นมาเราไม่เคยมีเป้าหมายเมื่อ20 ปีที่แล้วมันจึงส่งผลส่งเรามายืนอยู่ตรงนี้ที่เราไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะแล้วท่านจะยังปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมอีกไหมคะ ตั้งเป้าหมายที่ดี เท่ากับสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด วันนี้จะมาคุยกันเรื่องเทคนิคของการตั้งเป้าหมายค่ะ ภาพขึ้นไหมคะ มาไหมเมื่อกี้มาใช่ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะพอดีเอ๊ะมันติดปัญหาตรงไหนคะถึงไหนอะคะ
Recording stopped.
อ๋อ มันหลุดไปได้ยังไง ดิฉันพูดผิดหูใครหรือเปล่าคะ <laughs> นะคะถ้าพูดผิดหูใครก็ขออภัยนะขึ้นไหมคะขึ้นนะคะวันนี้จะมาคุยกันเรื่องเทคนิคการตั้งเป้าหมายให้อย่างไรให้ชีวิตเราสำเร็จนะคะเพื่อจะได้โฟกัสมันได้เป้าหมายที่ดีต้องใหญ่ค่ะต้องใหญ่มากพอถ้าเป้าหมายมันไม่ใหญ่พอท่านจะไม่ตื่นเต้นค่ะไม่เร้าใจ เป้าหมายที่ดีจะต้องเป็นเป้าหมายที่ทำให้ท่านนั่งไม่ได้นอนไม่ได้แล้วทำให้ท่านสามารถนั่งทำงานได้ทั้งคืน
Recording in progress.
ทำให้ท่านบ้าท่านคลั่งค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามองไปในธุรกิจอะโทมี่นะคะเป้าหมายเหล่านี้ใหญ่มากพอไหมคะ การที่ทุกท่านจะมีรายได้เดือนละ 1,500,000 บาทการที่ท่านจะมีเงินสดก้อนหนึ่งเข้ามา30 ล้านบาทตุ้มเข้ามาครั้งเดียวนะคะการมาถึงจุดนี้คือทุกท่านมีรายได้เข้าสู่ธุรกิจเข้าครอบครัวท่านเนี่ยเกินกว่า100 ล้านบาทแล้วใหญ่มากพอไหมคะถ้ายังไม่มากพอไปหาเป้าหมายอื่นค่ะอย่ามาเสียเวลากับอะโทมี่นะคะ เนี่ยค่ะชีวิตแบบนี้ใช่ชีวิตที่ท่านต้องการไหมนะคะถามตัวเองนะคะเป้าหมายต้องใหญ่มากพอต้องตื่นเต้นเร้าใจ เป้าหมายที่ใหญ่มากพอแล้วทำไงต่อคะจัดการค่ะต่อขั้นตอนที่2ก็คือจัดการกับสิ่งแวดล้อมที่มันขจัดมันเป็นอุปสรรคขัดขวางนะคะคนคิดลบนะคะเพื่อนที่เราคบหนังสือที่เราอ่านจะเป็นตัวกำหนดชีวิตเรานะคะ ท่านยังสนุกสุขสบายอยู่กับการดูหนังดูละครไหมนะคะท่านอยู่กับเพื่อนที่คิดเล็กๆไหม เอ้ยอย่าเลยอีกหน่อยก็ตายจะไปอะไรมากมายทำนี่ก็พอแล้วคนแบบนี้จะทำให้ชีวิตท่านไม่รุ่งนะคะดังนั้น show me your friends I will show you your future อันนี้คือเรื่องจริงค่ะเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน 4-5 คนที่อยู่รอบตัวเราดังนั้นเลือกเพื่อนที่คบนะคะจงอยู่ห่างคนคิดลบและคนคิดเล็กค่ะระวังให้ดีนะคะแล้วต่อไปก็คือลงมือทำค่ะ นะคะลงมือทำทำทันทีอย่ารอนะคะ โอ้ยรอให้ลูกโตก่อนรอให้เกษียณก่อนรอให้กันยานี้เกษียณก่อนถึงจะทำรอให้พร้อมก่อนรอให้เรียนรู้ทุกอย่างหมดก่อนรอรอรอแล้วก็รอค่ะแล้วก็ไม่ได้ทำเลยค่ะจงอย่าเป็นมนุษย์ที่รอค่ะ ลงมือทำทันทีเพราะอะไรคะ เวลาและโอกาสที่เหมาะสมที่สุดไม่มีอยู่จริงค่ะ แค่เริ่มต้นจากจุดที่คุณอยู่และลงมือทำมันด้วยเครื่องมืออะไรกันตามที่คุณมีตอนนี้ค่ะแล้วคุณจะได้พบเครื่องมือที่ดีกว่าในระหว่างทางนะคะ คนหลายคนเริ่มยากค่ะแต่เลิกง่ายค่ะ เริ่มยากแต่เลิกง่าย แต่คนสำเร็จทุกคนจะเป็นคนที่เริ่มง่ายแต่เลิกยากค่ะ ธุรกิจอะโทมี่มีข้อเสียอยู่ข้อเดียวคือต้นทุนต่ำเหลือเกินค่ะท่านจอยธุรกิจอะโทมี่ด้วย0 บาทค่ะดังนั้นท่านพร้อมเลิกตลอดเวลานะคะเจอบริษัทนี้หน่อยโอ้ไม่เอาละโอ้ไม่เอาละข้อแม้เยอะแยะค่ะ ลองท่านไปเป็นซื้อแฟรนไชส์ของ 7-Eleven สิคะต้องลงทุนด้วยเงิน 1,500,000 บาทแล้วคุณต้องเข็นธุรกิจเกินกว่า3 ปีคุณถึงจะมีสิทธิ์เอา 1,500,000 บาทคุณจะทำยังไงคะคุณจะกระเสือกกระสนดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อจะอยู่รอด3 ปีเพื่อจะเอาเงิน 1,500,000 บาทกลับ ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนั้นในอะโทมี่คุณรวยไปแล้วค่ะ3 ปีที่เต็มที่สุดๆกับอะโทมี่นะคะดังนั้นความสำเร็จจึงเกิดกับการลงมือทำอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจค่ะนะคะ เทคนิคที่4นะคะก็คือต้องหมั่นตรวจเช็คความคืบหน้านะคะไม่ใช่ตั้งเป้าหมายแล้วก็ปล่อยมันเลยตามยถากรรมไม่ได้ค่ะ รถยังต้องเช็คนะคะคุณต้องเช็คตลอดเวลาว่าคุณมาถูกทางไหมนะคะ direction นะคะสำคัญกว่า speed นะไม่จำเป็นหรอกค่ะต้องเร็วแต่คุณต้องไปในทิศทางที่ถูกต้อง ดูสิคะว่าคนที่อยู่ในอาชีพเนี้ย5 ปี10 ปีใช่ชีวิตแบบที่คุณต้องการหรือไม่นะคะถ้าไม่ใช่อย่ามาเสียเวลาค่ะต้องเก็ตเร็วต้องไปหาทางอื่นทำค่ะแต่ถ้าใช่ค่ะใส่ความรู้เข้าไปค่ะเร่งพลังเข้าไปค่ะเพื่อให้มันสำเร็จเร็วที่สุดนะคะและสิ่งหนึ่งในธุรกิจอะโทมี่ที่เป็นอุปกรณ์ในการเช็คให้เราได้อย่างดีที่สุด ก็คือสิ่งนี้ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ Imperial ทุกคนเขาทำกันคือการทำ8 core checklist ทุกวันค่ะ ท่านเคยทำไหมถ้าท่านไหนที่ยังไม่ทำปรึกษาสปอนเซอร์แล้วรีบทำซะแต่ท่านไหนที่ทำมันมีตัวที่เราต้องโฟกัสค่ะ คุณเคยดูไหมคะมุมขวากรุ๊ป PV ฝั่งซ้ายฝั่งขวามันเช็คระยะทางบอกคุณว่าคุณเข้าไปใกล้ถึงการเป็น Auto SM หรือการเป็นคนที่จะมีรายได้แบบบำนาญตลอดชีวิตเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะไม่ใช่ทำแต่สักลงทำส่งไปลอยๆนะคะเพราะสิ่งนี้มันจะบอกเราเป็นกระจกบอกเราค่ะ ใครที่ไม่ทำสิ่งนี้ขอบอกว่าคุณผิดทิศทางค่ะคุณไปไม่ถึงบอกค่ะคำว่า Imperial นะคะคุณกำลังผิดทิศทางทำซะนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่ท่านจะตรวจวัดได้ และเทคนิคสุดท้ายคือคุณต้องมองหาต้นแบบให้เจอค่ะ ต้นแบบในงานที่คุณทำค่ะนะคะ ใครคือต้นแบบของคุณ สุภาพบุรุษท่านนี้คือต้นแบบของพี่นันค่ะพี่นันมีโอกาสได้ไปเรียนรู้งานกับท่านแล้วก็ไปสัมผัสไปกอดตัวเป็นๆของท่านเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากนะคะเป็นผู้ชายที่ทรงพลังชีวิตของท่านคือชีวิตที่พี่นันอยากจะเดินดำเนินรอยตาม Bravo my life แบบนี้ค่ะชีวิตที่เป็นอิสระทางการเงินชีวิตที่เลือกได้อยากทำอะไรก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ท่านบอกว่าทำอะโทมี่แล้วไม่สำเร็จถือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ทุกท่านเห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยดิฉันก็เห็นด้วยแต่ ต้องแต่คำใหญ่ๆเนี่ยนะคะทุกท่านคะอย่าตกหลุมพรางตรงนี้นะคะการ ประโยคนี้ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วนั่งอยู่เฉยๆแล้วสำเร็จนะคะ เพราะอะไรทราบไหมคะความสำเร็จไม่ใช่ของคนทุกคนค่ะ เพราะความสำเร็จมีราคาที่ต้องแลกนะคะและ ไม่ใช่คนทุกคนที่พร้อมจะแลกกับมันถูกไหมคะถ้าคุณยังต้องการการพักผ่อนต้องการการ entertain ต้องการ เวลาส่วนตัวนะคะข้อแม้เยอะไอ้นู้นก็ไม่ได้ไอ้นี้ก็ไม่ได้ค่ะคุณไม่พร้อมแลกอะค่ะความสำเร็จมันมีราคาความสำเร็จมันมีราคาแพงนะคะมันไม่ราคาถูกแล้วธุรกิจอะโทมี่ถ้าสำเร็จนี่คือรายได้เดือนละ 1,500,000 บาทตลอดชีวิตคุณตลอดชีวิตลูกตลอดชีวิตหลานรวมยาวถึง100 ปีเป็นสนนราคาเป็น 1,800 ล้านบาทคุณคิดว่าคุณต้องแลกกับมันด้วยอะไรล่ะคะ นะคะคุณพร้อมแลกหรือยังนะคะคุณดูค่ะ บิลเกตนะคะในช่วงแรกของการก่อตั้ง Microsoft ไม่หลับไม่นอนค่ะนอนกินนอนที่ออฟฟิศนอนใต้โต๊ะทำงานค่ะ แจ็คหม่าค่ะคนที่รวยติดอันดับในโลกนะคะตอนนี้ยังคงทำงานแบบ996ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม 6 วันต่อสัปดาห์คุณทุ่มเทได้ไหมคะคุณแลกได้ไหมคะ บางท่านนะคะที่สำเร็จในอะโทมี่ทำงานไม่เคยมีวันหยุดเลยค่ะนะคะคนนี้ค่ะ ทำแบบไหนคะ ความสูงของท่านเห็นอยู่ว่าท่านสูงเท่าไหร่แต่ท่านมีลูกแฝด2 คนค่ะในท้องแล้วท่านทำงานจนนาทีสุดท้ายค่ะ แลกทุกอย่างหมดเลยทิ้งครอบครัวทิ้งพ่อที่ต้องฟอกไตต้องโอ้โหมีปัญหากับครอบครัวหลายอย่างที่พี่น้องไม่เข้าใจกันแต่ท่านยอมแลกค่ะ แล้ววันนี้ท่านก็สำเร็จเป็นตัวอย่างให้เราเห็น ให้เราได้มั่นใจว่าขอให้คุณทุ่มเทนะคะในอะโทมี่เหงื่อทุกหยาดหยดคุณไม่มีเสียหายไปแน่นอนนะคะ ผู้ชายคนนี้ค่ะ ผู้ชายที่เป็นไอดอลของพี่นันเนี่ยค่ะ ในวันที่เขาเริ่มมาทำธุรกิจอะโทมี่เข้ามาในจุดที่ ไม่เหลืออะไรเลยนะคะติดแบล็คลิสต์ทางการเงินและเป็นคนที่ล้มละลาย จากการทำธุรกิจเครือข่ายอื่น17ปี5บริษัทท่านใช้เวลาทั้งชีวิตทุ่มเทกับธุรกิจเครือข่ายแต่โอ้อนิจจาท่านเลือกเครื่องมือผิดค่ะแต่ก็ขอบคุณท่านที่ท่านมาพิสูจน์ให้เราเห็นว่าอะโทมี่คือเครื่องมือที่ถูกต้องเพราะท่านใช้เวลาแค่2ปีค่ะท่านสามารถที่จะมีรายได้เกินล้านและวันที่พี่นันถามท่าน1ปีตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2019 ถึง 2018 1ปี 12 เดือนท่านมีรายได้ทั้งหมด51ล้าน กว่าบาทนะคะ51ล้านกว่าบาท ธุรกิจขนาดนี้ถ้าท่านต้องไปทำธุรกิจอย่างอื่นท่านต้องกู้เงินเท่าไหร่ ท่านต้องมีพนักงานเท่าไหร่ท่านต้องเสียภาษีเท่าไหร่ท่านต้องมีหนี้เสียเท่าไหร่คะท่านต้องมีสารพัดท่านจะต้องมีความเสี่ยงที่ต้องเป็นสโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมองกี่วินาทีต่อวันนะคะความเครียดมันจะเข้ามาแต่ผู้ชายคนนี้คือคนที่ทุ่มเททั้งชีวิตในวันที่ท่านมาเจอเครื่องมือที่ดีที่สุดที่ชื่ออาทิท่านรู้ไหมคะว่าช่วงแรกของการทำงานท่านอิมพีเรียลดีดอคูนอนในสวนสาธารณะค่ะ นอนในสวนสาธารณะเอาหนังสือพิมพ์ปิดกันยุงในวันที่ท่านเริ่มทำธุรกิจเพราะท่านไม่มีต้นทุนเหลือเลย นะคะ ท่านยอมแลกท่านยอมทุ่มเทแล้วเราล่ะคะเราแลกอะไรลงไปบ้างกับธุรกิจอะโทมี่แล้วอย่าเรียกร้องความสำเร็จเร็วเกินไปพระเจ้ากำลังทดสอบความอดทนของคุณอยู่นะคะถ้าคุณผ่านคุณจะได้รับค่ะนะคะดังนั้นกฎ 10,000 ชั่วโมง เป็นกฎสากลค่ะทุกท่านค่ะ ท่านไหนก็แล้วแต่ที่โฟกัสมุ่งมั่นอยู่กับอะไรสักเรื่องหนึ่งที่เกิน 10,000 ชั่วโมงคุณจะได้เงินจากสิ่งนั้นไม่เว้นแม้แต่คุณจะเล่นค่ะคุณเล่นเกมน่ะเกมรีวิวเวอร์ทุกวันนี้ได้ตังค์นะคะเล่นเกมเก่งๆไปเล่นเกมโชว์เขาก็ให้ตังค์ค่ะนะคะนักกีฬานักกอล์ฟนะคะนักดนตรีศิลปะต่างๆค่ะดาราทุกคนค่ะเขาผ่านการฝึกฝนในเรื่องนั้นๆจนเกินกว่า 10,000 ชั่วโมงจนกลายเป็นมืออาชีพเป็น professional ค่ะ ในอะโทมี่ ทุกเวลาที่ท่านเข้าประชุมนะคะทุกเวลาที่ท่าน ไปสปอนเซอร์คนหรือโทรคุยกับคนหรือ ทำสปาหน้าอะไรเงี้ยต่างๆพวกนี้นับเป็น 10,000 ชั่วโมงนะคะ1ใน 10,000 ชั่วโมงครบ 10,000 ชั่วโมงอะไรท่านได้ตังค์ท่านรวยกับอะโทมี่แน่นอนค่ะคนเหล่านี้คือคนที่ทุ่มเทเกิน 10,000 ชั่วโมงนะคะเขาเหล่านั้นคือคนที่ใช้ชีวิตของเขาแลกลงไปค่ะแลกเอาความสำเร็จกลับมาแล้วแต่ละคนเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยค่ะเป็นคนที่ไม่มีตังค์ไม่มีเครดิตไม่มีสถานภาพทางสังคมค่ะแต่ทำไมสำเร็จได้เพราะเขาใช้เครื่องมือที่ถูกต้องที่ชื่ออะโทมี่เท่านั้นเองนะคะ คราวนี้พลังแห่งโฟกัสและพลังความสำเร็จของพี่นันนะคะ ใกล้จะจบละนะคะพี่นันได้รู้จักอะโทมี่เมื่อเดือนธันวาคมปี 2017 นะคะ ตอนนั้นไปพบลูกค้าค่ะลูกค้าประกันชีวิตท่านหนึ่งก็ได้ทำสปาหน้าให้แล้วก็เกิดความประทับใจ วันนั้นท่านก็ได้มอบให้ เฮโมฮิมนะกลับมา1ซอง ตอนนั้นพี่นันอยู่ในสถานการณ์ที่ กำลังแย่นะคะร่างกายอ่อนเพลียค่ะ นอนทั้งวันก็ไม่สดชื่นตื่น 10 โมงเช้าขึ้นมากินข้าวก็อยากจะล้มตัวลงนอนต่อขับรถนี่หลับในทั้งวันค่ะเคยหลับในตอนอยู่บนเกือกม้านะคะอยู่บนรถนะคะอันตรายมากนะคะแต่พอวันนั้นได้ทานเฮโมฮิม โอ้โหโลกทั้งใบเป็นของนายคนเดียวเลยค่ะมันกลับมาค่ะ18อีกครั้งอย่างไรอย่างนั้นเลยจนกระทั่งตกใจค่ะ เฮ้ยของมันดีนะอยากกินต่อแต่ตัวกลัวตับพังอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเข้าไปที่ center นะคะก็ได้รู้ว่าอะโทมี่เป็นบริษัทที่มั่นคงมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีนะคะมีใบ certificate ไปทั่วโลกมีอย.มีโอ้โหแบบคือโอเคยอมค่ะโอเคกินค่ะกินค่ะแล้วก็มันก็เห็นผลลัพธ์แบบนี้คือหน้าตาเปลี่ยนไปสุขภาพดีขึ้นนะคะสามารถทำงานแบบถึกเป็นวัวเป็นควายค่ะวันๆนี้ไม่หลับไม่นอนค่ะตอนนี้คือบ้าค่ะบ้าอะโทมี่ไม่นอนค่ะเพราะเป้าหมายมันใหญ่มันทำให้เรานอนไม่ได้ไงคะมันอยากสำเร็จค่ะนะคะแล้วก็หลังจากไปเกาหลีกลับมานะคะพี่นันยังไม่ได้ตัดสินใจทำธุรกิจทันทีเพราะว่างานที่ทำอยู่มันก็เป็นงานที่เราต้องรับผิดชอบเยอะแต่หลังจากกลับจากไปเกาหลีกลับมามันทำให้เราได้เห็นอะไรนะคะวันนั้นที่ไปเกาหลีได้ไปเห็นอิมพีเรียลท่านนี้ค่ะ ประกาศบริจาคโบนัส30 ล้านให้กับสาธารณกุศลทั้งหมดว้าวแม่เจ้าเงิน30 ล้านนะไม่ใช่เงินน้อยๆนะคะ ทำไมท่านจะบริจาคไม่ได้คะเพราะสุภาพสตรีท่านนี้มีรายได้3 ปี100 ล้านแล้วค่ะ3 ปีท่านจะได้100 ล้านแล้วดังนั้นคนที่มีจิตใจอ่ะที่รวยอะค่ะคนรวยนี่คือสามารถที่จะบริจาคได้นะคะต่อให้คุณมีเงินเป็นหมื่นล้านแต่คุณไม่กล้าบริจาคคุณจนค่ะนะคะเขาจะนับถือกันว่าใครรวยไม่รวยอยู่ที่การบริจาคค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยบริจาคทั้งหมดเราไปเห็นอะโทมี่มันของจริงค่ะเข้ามา BNH ก็มีของจริงอะโทมี่ก็ของจริงอิมพีเรียลก็มีของจริงค่ะมีของจริงหมดไม่ใช่เขาหลอกเราค่ะ เหลือแต่เราค่ะเราเป็นของจริงไหมกลับมาตัดสินใจเลยค่ะพี่นันตัดสินใจนะคะตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่ครั้งแรกในช็อตแรกนี้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์หลังจากที่พี่นันไปงาน Success Academy นะคะได้ไปเจอ ท่านที่เป็น leader จากเกาหลีท่านหนึ่งนะคะ มาพูดบนเวทีนะคะทำมา5ปีเป็นชาว Road Master ในตอนนั้นมีรายได้ที่เป็น Passive Income เนี่ย นะคะ เดือนละ125,000แต่ท่านบังเอิญตรวจเจอว่าเป็นโรคหัวใจค่ะแล้วก็เลยจะต้องผ่าตัดหัวใจ6ครั้งใน12เดือนไม่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลเลย แต่ปรากฏว่าพอออกจากโรงพยาบาลมานะคะมาเปิดดูนะคะในผังองค์กร อะโทมี่ในบัญชีอะโทมี่รายได้ขยับขึ้นจากเดือนละ125,000เป็นเดือนละ300,000ทุกท่านเห็นอะไรไหมคะนี่มันคือ passive income ค่ะ passive income คือการที่คุณหารายได้เงินเข้ากระเป๋าคุณแม้กระทั่งยามที่คุณหลับไม่เว้นแม้กระทั่งตอนที่คุณนอนอยู่ในเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลวันนั้นพี่นันเข้าใจเลยว่า passive income มีจริงค่ะ ก่อนหน้านี้เถียงมาตลอดไม่มี passive income ไม่มีคุณไม่ทำไม่มีทางได้แต่เนี่ยค่ะอะโทมี่คือ passive income ตัดสินใจทำธุรกิจในวันที่24เดือน2ปี2018นะคะแล้วก็พอตัดสินใจเสร็จแล้วก็ปักหมุดแล้วค่ะเรามีเป้าหมายแล้วนี่คะปักหมุดค่ะขึ้น SM ในเดือนเมษายนปี2018แล้วก็ขึ้น Diamond Master เดือนมิถุนายนนะคะแล้วหลังจากกลับจากเกาหลีเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ พี่นันมาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง Success or Die กับอะโทมี่เอาจริงแล้วค่ะไปเจอแล้วของจริงนะคะImperial Master ที่บริจาคเงิน30ล้านเราเห็นแล้วค่ะนะคะคนที่มีรายได้3ปี100ล้านอ่ะเราอยากเป็นคนแบบนั้นนะคะแล้วเรายังจะมาทำเล่นๆได้ยังไงคะเมื่อไหร่ที่คุณทำอะโทมี่เป็นงานเสริมคุณคืออันตรายของคุณเลยค่ะเพราะคุณจะทำหรือไม่ทำก็ได้คุณไม่ว่างคุณก็ไม่ทำขอให้คุณมองอะโทมี่เป็นงานเพื่อชีวิตเพื่อสร้างชีวิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วคุณจะทุ่มเทกับมันนะคะแล้วหลังจากนั้นมันเปลี่ยนเลยค่ะการตัดสินใจมันจะนำไปสู่ พลังมหาศาลนำไปสู่การที่เราจะจดจ่อกับเป้าหมายที่เราจะไปต่อปลายปีนั้นอีก4เดือนพี่นันก็สามารถ ขึ้นตำแหน่งชาวรถได้แล้วก็ปี 2020 เป็นปีปราบเซียนค่ะ เป็นปีที่โควิดมันเขย่าโลกค่ะ แต่พี่นันก็สามารถที่จะ qualify ตำแหน่งชาวรถ2ครั้งได้สำเร็จมันไม่ได้ง่ายนะคะทุกท่านค่ะแต่มันอยู่บนการยืนกรานค่ะอยู่การโฟกัสอยู่ต้องใส่พลังเต็มที่เมื่อไหร่ที่ท่านโฟกัสกับสิ่งไหนนะคะสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นและจะเคลื่อนเข้ามาหาท่านค่ะในบางครั้งของการโฟกัสที่จะเป็น challenge การ qualify นะคะ วันที่19ยังไม่มีทีมงานครบเลยค่ะ เราเริ่มทำ mastership วันที่24ถึง30คนอื่นเขาทำ15วันเราทำ6วัน นี่คือพลังของการโฟกัสค่ะ กฎแรงดึงดูดมันจะดึงดูดเข้ามาให้เราถ้าคุณอยากได้สิ่งไหนที่มากพอสิ่งนั้นจะเป็นของคุณค่ะและที่สำคัญสุดก็คือ พี่นันเข้าใจผิดมีเรื่องหนึ่งไม่อยากให้ทุกท่านเข้าใจผิดเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องของการเป็น Auto Sales Master นะคะพี่นันคิดว่ามันจะเป็นเองนะคะปล่อยเดี๋ยวมันเป็นเองธรรมชาติมันไม่ใช่ขี้กากขี้เกลื่อนค่ะที่จะขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มันจะต้องโฟกัสค่ะ ที่ผ่านมาไม่เคยใส่ใจคิดว่ามันเป็นเองมันไม่เป็นค่ะนะคะจนกระทั่งมาตื่นรู้ในเดือนพฤษภาคมปี 2021 ค่ะเฮ้ยไม่ได้แล้วเว้ยมันต้องโฟกัสมันสิมันถึงจะมาแล้วก็พี่นันก็สามารถ qualify สำเร็จในรอบของวันที่ 15 เดือน 10 ปี 2021 คือรอบ quarter ที่ผ่านมานี่เองนะคะแล้วโฟกัสของเราค่ะโฟกัสเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนโฟกัสจากการหารายได้มาเป็นการรับใช้ผู้คนมากขึ้นสุดท้ายเงินจะเข้ามาหาเราเองค่ะ โฟกัสของพี่นันต่อไปนี้คือโฟกัสที่จะ ดูแลผู้คนใต้องค์กรค่ะ ความสำเร็จของลูกค้าคือเป้าหมายของเรา คำนี้ฟังไม่เข้าใจ อะโทมี่ค่ะมีคำคำหนึ่งความสำเร็จของลูกค้าคือเป้าหมายของเราทุกท่านขาในองค์กรของท่าน SM ใต้องค์กรของท่านถ้าท่านเป็น Diamond นะคะ SM หรือแม้แต่สมาชิกทุกคนเขาคือลูกค้า VIP ของท่านคือ Auto Consumer ที่จงรักภักดีกับแบรนด์อะโทมี่เหลือเกินค่ะคุณมีหน้าที่ต้องทำให้เขาเนี่ยสำเร็จให้เร็วที่สุดค่ะ โฟกัสไปที่เขาพี่นันก็โฟกัสว่าจะต้องทำให้ทีมงานทุกคนเนี่ยเป็น Auto Sales Master เร็วที่สุดค่ะด้วยความรู้ด้วยเทคนิคด้วยทักษะที่พี่นันผ่านมาจะไม่เขาลองผิดลองถูกแล้วนะคะและพี่นันสัญญากับพวกเขาทุกคนว่าพี่นันจะส่งถึงการเป็น Auto Sales แค่นั้นนะคะหลังจากนั้นน้องคงไปถึง Imperial ได้ถูกเพราะตั๋วเครื่องบินที่ดีที่สุดที่จะไปถึง Imperial Master คือการเป็น Auto Sales ค่ะดังนั้นนี่คือโฟกัสที่พี่นัน กำลังมองอยู่ก็คือเปลี่ยนโฟกัสจากเงินแล้วค่ะตอนนี้เปลี่ยนโฟกัสมาที่การได้ดูแลรับใช้ผู้คนและทีมงานนะคะแล้วก็วันนี้ก็น่าจะ ได้อรรถรสสูงสุดแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยกันวันนี้แล้วมาให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณทุกศูนย์การเรียนรู้แล้วก็พบกันที่ความสำเร็จสูงสุดในระดับ
Recording stopped.
Imperial Master นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ขอหัวใจดวงใหญ่ๆมารัวๆเลยค่ะ
ขอหัวใจดวงใหญ่ๆมารัวๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ทางสำคัญกว่าความเร็ว ตอนนี้ทุกคนน่ะมีทิศทางที่ดีที่ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อคุณเห็นมันในหัว คุณจะเห็นมันในมือ การที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยไม่มีความพร้อมค่ะ ทุกท่านที่เล่ามาเนี่ยใน ECM วันนี้นะคะ ทุกคนไม่มีความพร้อมเลยทำทั้งที่ไม่พร้อมแล้ววิธีการจะมาในระหว่างนั้น ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ และก็ไปถึงเป้าหมายสูงสุด ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนแรกที่ปรารถนาจะให้ทุกท่านได้ก็คือ Auto Sales Master นะคะ แต่ก่อนที่จะได้ Auto Sales เนี่ยคุณต้องขึ้น SM ก่อนนะทำ Sales Master ก่อนนะ แล้วก็ขอให้สำเร็จทุกคน เป็นเรื่องราวที่ดีมากในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณ ท่านวิทยากรทุกคนนะคะที่ได้มาแบ่งปันแล้วก็มาให้ความเชื่อมั่นมาสร้างความน่าเชื่อถือให้กับพวกเราในวันนี้ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ อ่ะเมื่อมาเริ่มต้นมันเราก็จะมาถึงตอนสุดท้ายแล้วเลยเวลามานิดนึงแต่เราก็เต็มอิ่มไปด้วยพลังขอให้วันนี้เป็นพลังที่ดีมากๆแล้วก็กลับไปทำพลังนี้ให้ต่อเนื่องต่อไปเพื่อให้ตัวเองนั้นไปถึงเป้าหมายทุกคนนะคะ ก่อนจะจากกันในวันนี้จบแล้วเนาะก่อนจะจากกันวันนี้ก็ขอขอบคุณศูนย์การเรียนรู้ที่เข้ามาร่วมมือเป็นพันธมิตรแล้วก็มา มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีคือให้ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะคะก็คือวัฒนธรรมการแบ่งปันการทำ ECM สัญจรนี้ก็เปรียบเหมือนกับ GSJS ในกลยุทธ์ของท่านประธานได้วางไว้นะคะแล้วในวันนี้ อะโทมี่ของประเทศไทยเนี่ย สุดยอดมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วทุกคนที่เข้าสู่การเรียนรู้ในวันนี้ก็สุดยอดขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเองมากๆนะคะรักตัวเองมากๆที่เราได้เข้ามาเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ขอบคุณศูนย์อ่างทองเวลตี้เซ็นเตอร์นะคะขอบคุณศูนย์อบัลไลท์เซ็นเตอร์ขอบคุณอะโทมี่ขอนแก่น89เซ็นเตอร์ขอบคุณรัชดาพระราม9ท็อปเซ็นเตอร์ขอบคุณอะโทมี่ภูเก็ตเดอะลีเจนด์เซ็นเตอร์และขอบคุณศูนย์บางแคสุโก้ยเซ็นเตอร์ที่ทำหน้าที่ในวันนี้ ด้วยความตั้งใจและเต็มใจแล้วก็ดีใจสุดๆที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจในวันนี้ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ คิดอะไรไว้ในหัวท่านจะได้สิ่งนั้นอย่าลองนะคะกับอะโทมี่ถ้าลองท่านก็ได้แค่ลองถ้าท่านตัดสินใจเอาท่านจะสำเร็จค่ะเพราะว่าวันนี้เรามีอนาคตมาให้ทุกท่านเห็น เป็นแต่ละช่วงแต่ละช่วงเลยใครอยากจะขึ้นตำแหน่ง Sales Master ก็มีให้ Diamond ก็มีให้ทารถก็มีให้ Star ก็ยังมีให้เลยนะคะ จะไปหาที่ไหนอีกทุกท่านเป็นทำให้เห็นเป็นให้ดูแล้วก็พบกันใน ECM รอบต่อไปจะเป็น one day seminar นะคะในรอบวันที่ 28 มิถุนายนนะคะ ตุลาคมขออภัยไปถึงแล้ว28 ตุลาคมเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีเจอกันในวันนั้นนะคะเข้ามาค่ะเรียนรู้เพื่อที่จะรับพลังดีๆนะคะ ก่อนจะจากกันในวันนี้เป็นธรรมเนียมแล้วก็เป็นวัฒนธรรมของเรานะคะเราจะมากล่าวคติพจน์ร่วมกันค่ะ คติพจน์บริษัทพร้อม 3 2 1ยึด
มั่นในจิตวิญญาณบริหารวิสัยทัศน์ยืนหยัดด้วยศรัทธาบริการอย่างนอบน้อมสู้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 เย้
สำเร็จทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณฝนสวัสดีคุณน้องแบงค์นะคะสวัสดี
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ประทาน อะโทมี่มาให้กับพวกเราทุกคนได้สัมผัสด้วยใจนะคะ
ขอบคุณพระบิดาที่
แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ยังอยู่กับเรา
เป็น ในพระและ
อย่างอบอุ่นถึง 300 กว่า
ที่ทำให้ในปัจจุบันขอบคุณแผนการของพระองค์ที่
บัญชีใน ID นะคะแล้วก็ขอบคุณ
ได้ทำหน้าที่ให้
สำหรับผลลัพธ์ที่ดีเลิศในวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ดีต้องและดีมากขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เราก็ขออนุญาตปิดห้องซูมนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ